ครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันคลิปที่ สอง พันธุ์ที่ใช้ปลูกนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีหลายตัวนะครับ เช่นของ เอ ซี ดี ซี เนี่ยนะครับ จะมีเปอร์เซ็นต์ cbd อยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ ที เอช ซี จะต่ำกว่า ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักนะครับ ซึ่งกฎหมายของประเทศไทยระบุไว้ชัดเจนนะครับว่า หาก พันธุ์แคนนาบิสไม่ว่าจะเป็น hemp หรือมาริฮวาน่าถ้ามี ที เอช ซี ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นถือว่าเป็นกัญชง ไปโฟกัสที่ พันสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องใช้เครื่องจักรที่มี step ดังนี้นะครับ step แรกก็คือการ extraction ก็คือการสกัด เราต้องนำดอกในส่วนดอกเนี่ยมาสกัดนะครับ เพราะว่าดอกจะมี สารแคนนาบินอยด์ค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะ cbd สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่พูดถึงนะครับ การสกัดที่เหมาะสมใน ยุคโลกปัจจุบันก็คือการใช้ Super Critical Ethanol Extraction นะครับ ก็อาจจะใช้เป็นระบบ Centrifuge นะครับ ซึ่งจะประหยัดต้นทุนอย่างมากนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็มีหลาย ค่ายนะครับใช้เช่นของ อาทางยุโรปก็เคยใช้ Super Critical ซี โอ ทู นะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ yield เปอร์เซ็นต์ yield ก็คือเปอร์เซ็นต์ผลผลิตภัณฑ์มันน้อย ก็เป็นระบบ Centrifuge นะครับหลังจากนั้นก็จะมาผ่านกระบวนการกรองนะครับ กระบวนกระบวนการกรองก็คือ winterization นะฮะ หลังจากนั้นก็เข้าสู่การรีไซเคิลเอา solvent กลับมาใช้ใหม่นะครับ เขาเรียกว่า ใช้ evaporation นะครับ ซึ่งการใช้เครื่องจักรที่จะระเหยเอาตัวแอลกอฮอล์กลับมาใช้เนี่ยก็มีหลายแบบนะครับ เช่น rotary evaporation ก็เป็นลักษณะ ทรงกลมนะครับ เป็นแก้วทรงกลม นะฮะ ก็มีตั้งแต่ขนาด ร้อย ลิตรนะฮะถึง ห้าร้อย ลิตรก็มี แต่ถ้าเป็นขนาดใหญ่ที่เป็น stainless steel ก็มีถึง หนึ่งพัน ลิตรก็มีนะครับ เมื่อระเหยเอา solvent กลับก็จะไปสู่ step ของ decarboxylation นะครับ decarboxylation ก็คือการเปลี่ยน ตัว cbd นะฮะ ซี บี ดี เอ นะครับของพืชเนี่ยนะครับ พืชเวลามัน สังเคราะห์ออกมา secondary metabolite ของมันนะครับ มันจะให้ ซี บี ดี เอ นะครับ ก็คือ cannabidiol carboxylic acid ซึ่งเราจะต้อง convert ตัว ซี บี ดี เอ ให้กลายเป็น cbd เต็มๆเนี่ยนะครับ โดยมาทำปฏิกิริยาที่เรียกว่า decarboxylation เพราะฉะนั้นเครื่องจักรที่ใช้ในกระบวนการ decarboxylation ก็จะมี process นี้ด้วย นะมันก็จะเปลี่ยน ซี บี ดี เอ กลายเป็น cbd ทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นก็นำมาแยกนะครับ โดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า molecular distillation นะครับ molecular distillation เป็นการกลั่นลำดับส่วนนะครับในการแยกแคนนาบินอยด์ นะครับหลาย ๆ ตัวออกจากกัน ซึ่งตัวพันธุ์กัญชงที่เราใช้อยู่เนี่ยนะครับ เป็นพันธุ์ cbd เด่น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ up ของ cbd เพราะฉะนั้นมันมี ที เอช ซี อยู่ไม่เกิน ศูนย์จุดสาม เนี่ยเราสามารถที่จะกลั่นแยกออกมาได้ เมื่อกลั่นแยกออกมาได้ก็แยก cbd ออกมานะครับ cbd เจอความร้อนจะกลายเป็นของเหลว ส่วน ที เอช ซี เนี่ยมันมีนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็แยกมันออกได้ ก็มาเข้าสู่step recrystallization ก็คือการตกผลึกนะครับ แล้วก็กรองแยกออกนำไปอบให้แห้งนะครับ ในแต่ละ process จะต้องวัดปริมาณ purity คือความบริสุทธิ์ของสารโดยใช้เครื่อง Cannabis Analyzer นะครับของชิมาสึนะครับ step ก็มีตามนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ยิวได้กี่กิโลต่อ crop ต่อรอบ ถ้าเป็นรุ่นที่เราเห็นในภาพที่อาจารย์น็อตให้ดูนั้นนะครับ เขาเรียกว่า Pilot Scale จะได้ประมาณ ห้าสิบ กิโล ต่อวัน นะครับ ห้าสิบ กิโลต่อ หนึ่ง วัน กิโลที่ว่าคือ cbd บริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนได้เท่าไหร่ หนึ่งจุดห้า ตัน เพราะฉะนั้นกำลังการผลิต capacity ของเครื่องจักรเซ็ตย่อมๆนี้จะผลิตได้เดือนละประมาณ หนึ่งจุดห้า ตัน working time แปด ชั่วโมง ทำสองกะ กลางวันกลางคืน หนึ่ง เดือนจะได้ประมาณ สาม ตันครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่า raw material ที่จะส่งเข้ามาที่โรงงานที่ใช้ pilot scale ชุดนี้สกัดเนี่ย จะต้องใช้ กี่กิโลกรัมของดอกแห้ง รอชมคลิปหน้านะครับ แล้วเราก็จะมาดูว่าเครื่องจักรสเกลที่ใหญ่ขึ้นไปกว่านี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ